ยังไม่ติดเลย
มาทางพี่มาทางพี่
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีจ้า
สบายดียามแรงจากข้างกระสอบข้าวสลองบ่
วันนี้กิน
<laughs> สลองเกี่ยวเขาแล้วบ่
ของอะไร
หมูกระทะจ้าโอ้ยคือควันขึ้นแล้ว
เอาตะเกียบอยู่ไหนอะ
หมู2 โลปลาหมึกโลหนึ่ง ตะเขียบเนี่ยตะเขียบนี่เนาะ
เอาเด้อพี่น้องเอ้ยนี่กิน
เอาถ้วย
โอนเอ้ยออกมากินได้ย่างโอนไป
ทำไมมันควันอันควันถ่านหรือเปล่าหรือยังไง
ตอนอะไร
ฮะ
คนทาน
บอก
กินพริกด้วยโอ้ย
กินพริกด้วย
กินพริกโอ้ยตัวโห
กินผักด้วย
กินพริกด้วย
กินผักบุ้งตาจะได้หวานหวาน
กินพริกด้วย
ตาจะได้สวย
กินพริกด้วย
เวลาข้ามถนนจะได้มองเห็นเทนหาอะไรไม่มีมันหรอก
พี่เทนใส่ย่างมาลูก
เพราะว่าซื้อเนื้อสะโพก
เอาปลาหมึก
ที่พ่อซื้อมานะสำคัญ
โอ้ยตัว
ฮะ ควันเตาแล้วนะ
เริ่มร้อนแล้วเครื่องร้อนแล้ว
เริ่มแล้วก็เอามันมันขึ้นด้วยนะพี่เทน
กลับมันกลับมัน
ไหนมันนี่ไหนล่ะ มันภาษาให้เมื่อวาน
โอ้ยไม่เหมือนกัน
ฮะ
ไม่เหมือนกันนะ
เหมือนไอ้เทนมันนี่เอาสับปะรด ใส่มันจะย่างสับปะรด
ผักมันใช่มันสุกแล้วบอกพี่เทน
นี่ดึงนี่สับปะรดเหรอ
ฮะ
เหลืองเหลืองนั้นสับปะรด
ถ้ามันสุกก็ต่างออกผักแล้วเอาน้ำใส่ใหม่
No.
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวดูให้ปู่ก่อนสิ
ฝากให้ปูเยี่ยเลย
พอแล้ว เอากินข้าวแล้ว พอแล้ว
ฮะ
พอแล้วจะกิน
ไม่รู้คำแปลกูจะพูดอีก
มันเริ่มไอ้อ้นพริกมันอะไรข้างบนนะ
ไปกินข้าวบอก
แล้วน้ำจิ้มแม่แล้วไม่ใส่เลยลูกเราบอกมันตามพี่ใส่มันเผ็ดตั้งแต่นั้นน้ำจิ้มไอ้นั่นแหละ
หืม
น้ำจิ้มพันท้ายเนี่ย
ชื่อตายกล่องเลยนะ
มันใส่ให้ลูกบอก
เออ
น้ำจิ้มมันเผ็ดนะ
เออ
น้ำจิ้มที่แม่ซื้อมาน่ะ
น้ำเผ็ดไหม
น้ำจิ้มที่เหลือน่ะพันท้ายก็ยังมีน้ำจิ้มอันนั้นก็ยังมีนี่มันเผ็ดเกิน
สงสัยไฟจะเริ่มอ่อนอีกแล้วนี่
อ่อนแล้ว
ยัง
กำลัง
กำลัง
กำลังลุกเลยแหละตอนนี้
พุ่งอยู่ ตาอ่ะ
ใส่น้ำจิ้มมา สองช้อน
สอง
เออ
เออ
พอ
ก็ไปอ่ะ
โอ้นะพอนะ
อืม
เอานะ กินกับข้าว
ลุงอยากย่างไส้งูอ่ะ เอาน้ำไปไหน
ท่วมแล้ว
น้ำมันหก
ผักมันล้นหรือมั้งเนี่ย
เออ
ถ้าไม่กินผักก็ตักไว้ให้เพาะนะไม่เรียนผักนะ
โทรมาฉีดบุหรี่
มันรั่วตรงไหนเทน
ไม่รู้
ไอ้น้ำมันรั่วทีนี้กับไฟดับนี่เนี่ย
เอาตัวก็คีบออก
น้ำไปไหนล่ะ
เดี๋ยว
โอ้พี่เทียนจะลุกเลยนะว่า
ถ้าไม่อิ่มเดี๋ยวค่อยมาเอาใหม่
เอาบ้างมา
ไปไหน
กินนั่งกินเลยว่ะ
มาลุงเทียนเข้ามา ข้างโอนเนี่ยมา
มานกมาลูก
เฮ้ย นั่นจะไปหรือวะ
มันไม่เดี๋ยวมันมาเอาใหม่มาดูสิ
อะไร
เนื้อเหนียวไหมล่ะ
ยังไม่กินยังไม่กินเลย
ฮะ
ไม่ได้ชิมเลย มัน
แกมเนื้อเหนียวไหม
ที่มันเอียงมาทางนี้ไงเนี่ย
ฮะ อ๋อ
มันกินก็
วันอาทิตย์อันนี้เหรอ
เวลาไปอยู่ลาวนะไม่เห็นอยากกินเลยกุ้งปลาหมึกนะ จะเหลือคน บ่าวบอกแล้วว่าให้กินเยอะๆ ก็
เนาะ
อุ้ยเอาน้ำ
มาเด้อจ้า
ไอ้กันย่อยเตี้ยนาเป็นเลย
อะไร
เฮ้ย
เอาน้ำด้วยเอาปลาหมึก ยามทุกวันนี้เขาจะบ้ามั้ง พูดก็ไม่ถูก ลืมก็ลืม
จะแตงเดี๋ยวจะแตงบอกว่ากินมากินเนื้อย่างอีกแล้วบ่
เอาไปเถอะเอาไป ตอนนี้คนเอา
เออ
ด้านนี้ตกพอมันเอียงข้างหนึ่งหมดแล้วมันไม่เข้า
ฮะ
โอ้ย
ก็นั่นแหละ
ตากล้องง่วงนอนเลยเด้อจ้า
เป็นไรหรอ
ตอนที่แม่ไม่มาแล้วกุญแจอยู่กับย่าเหนียงเหรอย่าเหนียงบอกว่า
ไปไหนที่นี่เผ็ดจริงว่ะ
อะไรยัดสิ
กุญแจอยู่ไหน ย่าเหนียงไม่ได้เอาไป
หืม
กุญแจ
อะไร
ตอนที่แม่ไม่อยู่แล้ว
อะไร
ฝากกุญแจไว้ที่ย่าเหนียงอ่ะหนูบอ
พริกนี่เผ็ด
เออ
กว่าหนูฝากกุญแจไว้ที่ย่าเหนียง
แต่ว่าใส่นิดเดียวยังว่าเผ็ด
ย่าเหนียงบอกว่าเอาไว้ตอนไหน
โอ้โหโคตรเผ็ดอ่ะ
พอย่าเหนียงดูมันอยู่กับย่าเหนียงจริงๆ
พริกนี่เผ็ดดี
ยาบ้าแล้วทุกวันนี้หลงหลงลืมลืมเป็นอัลไซเมอร์
ลุงไงลุงนกไอ้ผักคุณซ่าเองเนี่ย หรือเป็นต้นค่ะใส่ไป
ใส่ผักก่อน
ป้าเธอใส่ซื้อโออิชิทั้งสองขวดเลย ฮะ อิ่มแล้วบ่ ฮะ
เดี๋ยวย่างเนื้อก่อนลูก
ไม่น้ำจิ้มไก่นะน้ำจิ้มไก่มาใส่อีก
มา
มาแล้ว
ให้มันหวานอ่ะ
น้ำจิ้มไก่อยู่ไหนตู่
นู่นไงข้างหลังอ่ะ
กันนู่นไงน้ำจิ้มไก่ที่ไหน
มันดูดไปมันต้องเอาน้ำจิ้มไก่ใส่ดิหน่อย
นู่นไงนู่นข้างหลัง
มีน้ำจิ้มไก่ที่ไหน
นั่นไงว่าแต่ปัดท้ายเหรอ
บ้า
เอามาบอกให้ลูกเอามาใส่กินอ่ะ
ใส่แล้วมันไม่กินหน่อยนะมันต้องเกินนะ
มันใส่นี่ของเราเลย มันของเราเลย
มาเถอะไปแล้วบัดนี้ไอ้วันเถอะไปหานก
มันหวานเลยมัน
จะเข้ามันกันแล้วนี่
กระโดด
ตากล้องหมูไว้เลยด้วยจ้า
ดูดไป
จำได้ไหมบอก
ไม่ไหวแล้วนะไอ้เกอร์
ไอ้น้ำอ่ะ
ไปหมดแล้วเด็กน้อยน่ะ
เดี๋ยวมันมากิน
ก็เสร็จเราละบาทเนี่ย
อืมตก
อืม
มันไม่ค่อยใส่แล้ว
ไอ้เทนหนีบเอามันไปหมดเลย
สุกหมดบ่
ใส่ใหม่ใหม่บ่
นี่เหรอ
ที่ใส่ใหม่บ่
เออ
เอาไปหมดแล้ว
นำไปหมดละ
ใส่ใหม่มา
ไม่ใส่ มันละลายมันติดอะ น้ำมันเลิกกินหรือยังนะหยุดแล้วมันเผ็ดเอาถ้วยมา
ดับติดไว้เลยนิดหน่อย
นี่ปลาหมึกเนาะ
อ่ะ
นี่ค่ะ
ลวก
ใส่จิ้มไก่ไปพอดีเลย
เนื้อก็เอาเนื้อ ก็เอา โอ้ย มึงได้น้ำจิ้มแล้วบอกโอน
เนี่ย
เปิดสามคนอิ่มหมดแล้วนะ
ไปหมดแล้วเหลือแต่ซี่เราไม่อิ่มแล้วมาใหม่
มันมีเอามันไป ด้วน
อืม แล้ว
ตาเอาอีกไหมตา
อืม
เอาอันนี้ไว้อร่อย
อืม
น้ำจิ้ม
นี่นะผัดไทย
เคี้ยวให้ละเอียดเนื้อ
เหนียวไหมหมูอ่ะ
มันไม่เหนียวหรอก
ว่าใส่
มันได้มันเข้ากัน
เอาขึ้นมาปลาหมึกอ่ะ
กินบ่อย
จะย่างนะมัน
แกมไม่แกม
ติดไข่ไว้แล้ว ไข่เริ่มติดแล้ว ไข่มันนั่นน่ะ ติดเสื้อนั่นติดกระทะแล้วนะ
บ้านหนึ่งกินไหม
รู้ว่าทำไมอิ่มเร็วแต่ว่าไหน
เกียร์กินกี่บอกเกียร์ได้น้ำซุป เกียร์ไปสดมั้ง
เอาน้ำซุป แล้วก็ถ่ายไปเติมตักเอา
เอาอะไร
น้ำซุป
เอ๊ะ
จะได้กระดูกบ่แทะบ่
กินข้าวยังไม่กินอันนี้ยังไม่เท่าไหร่อะ ไปแล้ว
ไม่เผ็ดฝั่งตรงนี้ไล่หมู
น้ำได้น้ำไง
เรียกข้าวปั่น
เอาซอสตรงนี้ว่าไงนะ นี่ก็ใส่แล้วคนจริง
เดี๋ยวตักผักก่อน
แล้วลวกมันเอาเนี่ยมาผัก มันจะได้ย่อยง่าย
เผ็ดจะมาจริงพี่
พริกนี่เผ็ดพริกเขาแนวพริกเนี่ยเผ็ดนะครับตามมานั้นบอกว่าเผ็ดเนี่ยเผ็ดนิดเดียว ว่าเผ็ดเลย จะได้เลย พริกตัวนี้เผ็ดนะ
เผ็ดนะ
อู้สึกอย่างแรงดูดิ
แล้วพริกมันเผ็ด
แม่มันเผ็ดเลย
ยี่ กินจิ้มไหนมันผิด
นี่เหรอมันกินถ้วยใหญ่
เราคุยมันผิดหรอ
มันก็เหมือนกันนั่นแหละโอน อยู่ที่คนเผ็ด แล้วแต่ปาก
มันก็เผ็ดแรงเผ็ดแรง
บางทีปากมันก็เผ็ดกินนิดนึงก็ไม่ได้เผ็ดแรง บางทีก็กินจน นกนี่เอาอันนี้เอง ไหนผัก โอนลูกเอาอันนี้ไปเอาผักอีกด้วย มันเปื่อยๆข้างใน กินไม่ได้ กินติดตอน
นะ
ต้องใส่ไป ใส่กินอะไร มันเปื่อยๆ
แล้วมัน เผ็ดแล้วเนี่ย
มันออกมา ใส่มันลงไป ให้มัน มันคือแบบ มันจะได้ไม่ติด ด้วย ลูกนี้นา
น้ำ น้ำ
ปลาหมึกหมึกไหมล่ะ
น้ำ
นก
น้องน้ำ เรียกพี่เมย์ให้แม่หน่อย
อ่ะ ไปเอาเอง
รถใส่ปากขึ้นใต้ลูกทางนี้กัน
เอาลงมาเลย โอ้ยเอาขึ้นช่ายให้นก
เดี๋ยวให้มันนี่ก่อนให้มันเปื่อยก่อน
ยังไม่ได้เอาขึ้น
อันนี้เหรอ
เออให้นกใส่นก
ข้างล่างเนี่ยนะ เอ๊ะ
เด็ดออกมาเอาไม่ได้หั่นบอก
บอก
ว่า ดีมาก
ผัดให้มันเปื่อยๆก่อน
มาบ่
บอกว่าแม่เรียก นี่มาว่าย่าหน้าบูด นานนะ
ต้องให้แม่มาหรอก
ทำไม
หน้าเราไม่ได้เข้าที่ไปแล้ว
หน้ามันไม่เคย
หน้ามันเป็นอย่างนั้น
ดี
เจนดูกล้องให้แม่ไหม
ไม่ใช่พี่เมย์มานี่
โอ้แม่เรียก
บอกแม่เรียก
เจนดูกล้องให้แม่หน่อย กี่นาทีแล้วอ่ะ
13
สาม
ลาเลยเด้อพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสบายดี
สวัสดีจ้ายังไม่เสร็จเลยยังไม่อิ่ม
สวัสดีครับพี่น้องเอ้ย
ปิดคลิปให้หน่อย
กินต่อ
เครื่องกำลังร้อนเลย